สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูภาพมุมสูงครับ แต่ไม่สูงมาก เช้าๆครับ 7 โมงเช้า ตอนนี้เราอยู่ข้างต้นชาตินะครับ ต้นชาติกระโพนนะครับเด้อ อยู่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ มันจะเป็นคอกควาย บ่อน้ำ ทางตะวันออก กำลังเตรียมสร้าง ยังไม่เสร็จนะครับ อัปเดตให้ดูใหม่ คลิปนี้แค่นี้แหละสั้นๆ ครับ ขอบคุณครับ